สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อัปเดตเป็นรถสต็อกนะคะ สต็อกรถ Camry Accord เนี่ยนะคะที่ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะเรามีสต็อกรถพรีเมียมคาร์นะคะ ประมาณรวมๆกันเนี่ย สี่สิบถึงหกสิบ คันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่นะ แล้วก็แต่ละคันบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียว สภาพดีมากๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกอใหม่ค่ะ สภาพสวยมากๆแต่ละคัน ใครเล็งหาตามหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะนะคะ รถสวย มือเดียวป้ายแดงนะคะนี่ Camry Hybrid Camry สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว สองจุดห้า Sport สองจุด ห้า จี น้ำมันล้วน มีหมดเลยคันนี้นะคะ แต่ละคันของเราก็คือฟรีดาวน์นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำค่ะ อย่างตัวนี้ Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะ ปี สิบเก้า เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยมากๆจริงๆ ใครหาอยู่ห้ามพลาดจริงๆ คันนี้นะคะ รถมือเดียว มือเดียวป้ายแดงค่ะนะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้เป็นตัวท็อปหลังคาสลูปนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลลิตรสำหรับตัวไฮบริดนะ โตโยต้าเคลมไว้ได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอน เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทประมาณนี้เลยค่ะนะคะ หรือจะเป็นตัว Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid คะ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ค่ะพี่ สนใจแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะคะ ตัว สองจุดศูนย์ อี แอล ก็มีนะ เป็นตัว Gen เก้า สีบรอนซ์เงินนี่ป้ายทะเบียนเรียงกันหมดเลยพี่ดูนะคะ ใครหาอยู่อยากให้มาชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์ค่ะพี่ รับประกันเลยว่ารถสวย สภาพดีเกรด A มากๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ มาดูกันได้เลยที่มินบุรีค่ะนะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เจอกันได้เลยทุกวันค่ะนะคะ แต่ละคันก็คือสภาพสวยเนียนมากๆนะคะ มาเช็คกันได้เลยนะ หรือสามารถเอาเลขตัวรถนะคะ ไปเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลย พวกนี้ book service ศูนย์ครบถ้วนเลยคันนี้นะคะ หาอยู่ก็จัดกันได้เลยค่ะ คุณพี่จ๋านะคะ จัดกันได้เลยกับรถที่สวยพรีเมียมคาร์มากๆแต่ละคันนะคะ เรามีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะคะ ให้เลือกมากมายเลยคุณพี่เพชรยนต์นะ เรากล้าการันตีว่ารถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักค่ะนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย นี่คือรถพรีเมียมคาร์ทั้งหมดเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านใดเล็งหาตามหาอยู่หรือสนใจรถรุ่นไหนทะเบียนไหนพี่ลองแคปเอมมี่แจ้งกันได้เลยนะคะ ว่ารับประกันนะ ได้รถสวยถูกใจแน่นอนคุณพี่จ๋านะ ใครหาอยู่รีบๆเลยคุณพี่นะคะ รถมือเดียวป้ายแดง ประวัติชนหนักไม่มี ประวัติพลิกคว่ำไม่มีค่ะนะคะ กับ Camry สองจุดห้า Sport ตัวนี้ ตัว Minor Change เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สวยมาก ๆ ค่ะ คันนี้ เก้าสามเก้า นะคะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว minor change นะคะ หรือสีดำ สองจุดศูนย์ Hybrid อ่ะ สองจุดห้า Hybrid ตัวนี้ ปี ยี่สิบ นะคะ สองจุดห้า Sport แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือจะเป็นตัวสีพิเศษดี คันนี้ สองจุดห้า Hybrid Premium เยอะมากจริงอยากให้อยากให้ลูกค้ามาชมรถกันได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เรากล้าการันตีได้เลยว่ารถคันสวยเดิมโรงงานมากๆค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกันได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ